วันที่ 30 มกราคม 2565 เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป นายอำเภอวารินชำราบได้สั่งการให้ปลัดอำเภอ ฝ่ายอนุญาตทางปกครอง เจ้าหน้าที่ปกครองและสมาชิกอสอ.วารินชำราบที่ 12 ออกตรวจร้านอาหาร ปฏิบัติตามคำสั่งจังหวัดอุบลราชธานี เรื่องมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ห้ามจำหน่ายและบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านและแจ้งสถานบริการ สถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ ร้านคาราโอเกะ ให้ปฏิบัติตามข้อกำหนด ออกตามมาตรา ผลการปฏิบัติไม่พบการกระทำผิด เจ้าหน้าที่ได้แนะนำตักเตือนให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามข้อกำหนดและคำสั่งจังหวัดอย่างเคร่งครัด วันที่ 30 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายอำเภอตระการพืชผล ได้มอบหมายให้ปลัดอำเภอพร้อมด้วยนักวิชาการที่ดินชำนาญการ ผู้แทนเจ้าหน้าที่ที่ดินชำนาญการจังหวัดอุบลราชธานี สาขาตระการพืชผล และผู้แทนท้องถิ่นอำเภอตระการพืชผล เข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนพัฒนาพื้นที่ตามแนวพระราชดำริของกระทรวงมหาดไทย ผ่านระบบ DOPA Channel ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอตระการพืชผลชั้น 2 นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ ที่ปรึกษาระดับกระทรวง และโฆษกกระทรวงสาธารณสุข กล่าวถึงกรณีข้อสงสัย ผลตรวจหาเชื้อโควิด-19 โดยชุดตรวจ ATK ผลเป็นบวก ต้องตรวจซ้ำด้วย RT-PCR หรือไม่ และกรณีการตรวจเพื่อเบิกประกันโควิด ว่ากระทรวงสาธารณสุขระบบการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด-19 กรณีผลตรวจ ATK เป็นบวก หากไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อย สามารถติดต่อลงทะเบียนผ่านสายด่วน 1330 เพื่อเข้ารับการดูแลที่บ้าน หรือในชุมชนได้โดยไม่จำเป็นต้องตรวจ RT-PCR ซ้ำ ยกเว้นในรายที่มีอาการหรือมีความเสี่ยงทางการแพทย์ จะมีการตรวจ RT-PCR โดยไม่มีค่าใช้จ่ายกับผู้ป่วยแต่อย่างใด อุบล ปิดลานกีฬา สนามกีฬา สถานที่ออกกำลังกาย ที่ใช้ในการแข่งขันฝึกซ้อมกีฬา ประเภทที่มีการสัมผัสระหว่างผู้เล่น แต่ยกเว้นสนามกีฬาที่มีผู้ประกอบการควบคุมให้บริการ หากมีความประสงค์เปิดให้บริการต้องจัดทำการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด-19 และขออนุญาตติดต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานี และปฏิบัติตามมาตรการกำหนดเริ่ม 1 กุมภาพันธ์ 2565 นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี มีความห่วงใยประชาชนในช่วงเทศกาลตรุษจีน จึงแนะนำการป้องกันอัคคีภัยดังนี้ 1. การจุดธูปเทียนในภาชนะทนไฟ ไม่จุดธูปเทียนทิ้งไว้โดยไม่มีผู้ดูแล ดับไฟให้สนิททุกครั้ง 2. เผากระดาษเงินกระดาษทองในภาชนะทนไฟและมิดชิด 3. ไม่จุดประทัดในพื้นที่เสี่ยง 4. ปิดวาล์วถังแก๊สและดับไฟให้สนิททุกครั้งหลังใช้งาน 5. ตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดอยู่เสมอ ให้พร้อมใช้งานและปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ได้ใช้งานทุกครั้ง พลิกโฉมเมืองอุบล เทศบาลอุบลเร่งพัฒนาภูมิทัศน์ ริมแม่น้ำมูล อัดงบ 550 ล้านบาท ปี 2565 อวดโฉมเมืองริมน้ำชั้นนำ สอดรับแผนถนนเลียบแม่น้ำมูล ระยะทาง 20 กิโลเมตร สำหรับโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณเขื่อน ป้องกันตลิ่งถนนเลียบแม่น้ำมูล เป็นโครงการถูกจับตามอง เพราะถือว่ารวมโครงการจากทุกหน่วยงาน ตลอดระยะทาง 20 กิโลเมตรนี้ใช้งบประมาณจำนวนมากกว่า 3,000 ล้านบาท โดยปัจจุบันได้สำเร็จไปแล้วบางส่วน ระยะทาง 800 เมตร บริเวณใต้สะพานเสรีประชาธิปไตย ไปจนถึงเขตพื้นที่สงฆ์วัดสุปัฏนารามวรวิหาร และในส่วนอื่นๆ ก็กำลังดำเนินการก่อสร้าง คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2567 นับเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเมืองอุบลราชธานี กิจกรรมบริการสังคมในวันที่ 29 มกราคม 2565 สโมสรไลออนส์อุบลราชธานี ร่วมกับสโมสรไลออนส์ดุสิตา กทม และอาสาสมัครคุมประพฤติอุบลราชธานี นำผ้าห่ม เครื่องอุปโภคบริโภค ไข่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หน้ากากอนามัย น้ำดื่ม มอบให้กับผู้สูงวัยและผู้ป่วยติดเตียง ในพื้นที่ตำบลหัวเรือ ณ วัดป่าศรีหัวเรือทอง ตำบลหัวเรือ อำเภอเมืองอุบลราชธานี โดยมีนางประภาพร เลาหาวนิช และคณะกรรมการให้การต้อนรับ เสริมโชคลาภรับปีเสือตรุษจีน สวนสัตว์อุบลราชธานี นายทิติพร ทองดีพันธ์ ผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานี เชิญชวนนักท่องเที่ยวเที่ยวสวนสัตว์ รับโชคช่วงตรุษจีน 31 มกราคม ถึง 1 กุมภาพันธ์ 2565 สร้างพลังชีวิตเสริมสิริมงคล รับปีเสือ หน้าสวนแสดงเสือโคร่งอินโดจีน พร้อมให้พนักงานสวนสัตว์แต่งตัวเป็นเหล่าตัวละครไซอิ๋วมาจัดกิจกรรมเพื่อนักท่องเที่ยวกับซุ้มกิจกรรมเทศกาลตรุษจีน กล่องอุปถัมภ์สัตว์ ชุดเซียมซียักษ์ เขย่าเสี่ยงทายแบบยิ่งใหญ่รับปีเสือ กิจกรรมแก้ปีชง รับเข็มกลัดเหรียญแก้ปีชง รับส้มมงคล แจกอั่งเปา บัตรส่วนลด 30% ขอแสดงความยินดีกับนายเฉลิมพล มาลาคำ ที่ได้รับพิจารณาคัดเลือก รับรางวัลอันทรงเกียรติ รางวัลพระราชทาน พระธาตุนาดูนทองคำประจำปี 2564 ประเภทบุคคลดีเด่นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาขาทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เนื่องในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ 20 ถึง 21 เมษายน 2565 ณ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม วันที่ 28 มกราคม 2565 นายอาทิตย์พรคุณา วิศวกรระดับ 10 ทำการแทนหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธร พร้อมด้วยหัวหน้างานประชาสัมพันธ์เขื่อนสิรินธร ร่วมกิจกรรมพิธีเปิดโครงการตลาดสีเขียวภายใต้โครงการ ส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนาสังคมในนิคมสร้างตนเอง โดยผู้ปกครองนิคมสร้างตนเองลำดมน้อยเป็นผู้จัดโครงการ เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับชาวบ้านในนิคมสร้างตนเอง มุ่งเน้นสร้างอาชีพรายได้ตลอดจนการปลูกพืชระยะสั้นให้กับสมาชิกนิคมหรือกลุ่มเปราะบาง ให้มีพื้นที่หรือช่องทางการจำหน่ายสินค้าผลผลิตในชุมชน สร้างอาชีพรายได้ต่อไป